การเข้าไปเงี่ยโสดลงคือการเข้าไปตั้งใจฟังเป็นธรรมีอุปการะมากต่อการได้ฟังธรรมนะการฟังธรรมก็เป็นธรรมีอุปการะมากต่อการทรงจำเห็นไหมพอทรงจำได้ปุ๊บก็เป็นธรรมีอุปการะมากต่อการไคร่ควรเนื้อความที่ตนทรงจำไว้นั้นนะธรรมะทั้งหลายก็จะทนต่อการเพ่งพิสูจนะ์เราฟังมาเนี่ยพระศาสดาบอก รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงเนี่ยจริงไหมนะมีรูปที่ไหนในโลกธาตุนี้เที่ยงบ้างใครเคยเห็นรูปเที่ยงบ้างมีไหมไม่มีนี่พิสูจน์ให้เห็นชัดๆนะดังนะนั้นรูปไม่เที่ยงแน่นอนใครมีความเชื่อน้อมจิตไปว่ารูปไม่เที่ยงชัดเจนมั่นคงเริ่มเข้าสัตธานุสาลีแล้ว เห็นไหมพอได้รูปก,ก็เข้ามาดูเวทนาเข้ามาดูสัญญาเข้ามาดูสังขารเข้ามาดูวิญญาณเห็นครบห้าตัวสัตานุสาลีเต็มละเข้าไปเพ่งเฉพาะตัวสอบอีกทีว่ามันมันแน่นอนไหมเนี่ยให้เห็นบ่อยๆน่ะเป็นธรรมานุสาลีคนคนนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละ ปิพลไม่ตายแน่ๆต้องได้โสดาบันก่อนนะพวกที่แล้วคลาดทั้งหลายเนี่ยแล้วที่สุดแล้วต้องมาเป็นโสดาบันเนี่ยพวกเนี้ยนะอ่ายังไงมันต้องแล้วคลาดนะมันต้องไม่ตายก่อนได้โสดาบันนะดังนั้นแตะธรรมานุสาลีสถานุสาลีให้ได้นะอ่าพวกเนี้ยจะเฉียดฉิวเลย นะเฉียดไปเฉียดมาไม่ตายสักทีนะอนะนะแต่ถ้าต้องตายต้องได้โสดาบันก่อนเหมือนสรารการนี้ถ้าสรารการนี้ต้องตายสรารการนี้จะได้โสดาบันก่อนแต่โสดาบันก่อนทันทีเห็นไหมธรรมะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมเห็นไหมยังไงก็รอดนะพรนะศาสดา รับรองไว้ให้แล้วนะพระศาสดาเนี่ยพูดผิดไม่ได้บัญญัติผิดไม่ได้นะเสียงเป็นอุปสรรคต่อปฐมทิชนนะอ ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะการได้อะไรบุคคลเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเกินวิสัยละเป็นเพราะเดิมเนี่ยเราไม่เห็นแผนที่ไงเราไม่เห็นแผ่นที่นนนทคนพูดแต่ที่หมายโอ้โหไม่บอกเลยว่าเส้นทางไปยังไงบ้างนะมันก็เลยดูยากใช่ไหม แต่พอเราเห็นแผนที่ทุกอย่างเนี่ยนะเริ่มง่ายละไปทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนี้ยมทําสมาธิไม่ได้ก็เอาให้คล่องปากขึ้นใจทางตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐินะอ่านะความจําไม่ดีก็บานั่งทําสมาธิบ่อยนะจําไม่เคยได้นะมีทางออกทำนะความเพียนก็ไปสีจ่องอารมณ์อันเดียวเนี่ยเอาสมาธิให้ได้เนะี่ยใช่ไหมอืมนะ ไม่ขยันท่องจําไม่ก็ดีก็ไม่ต้องไปสนใจนั่งสมาธิมันอย่างเดียวนะได้สมาธิมั่นคงถาวรไม่เสื่อมเมื่อก็ทาการละบวกได้สดับแค่เนี้ยปรินิพานพบหน้าเหนะ็นไหมรอดนืมแย่สุดพรมกายิกาใช่ไหมสมาธิก็ไม่ดีนะทรงจำก็ไม่ได้อา้าวยังมีทางรอด ไปจาคะไปะแต่จาคะแบบวางจิตถูกด้วยนะละความตนริญอ่าเห็นไหมอ่ายังมีช่องรอดนะยังมีช่องรอดไปได้อ่าก็ไปนั่งจาคะไปนะเหตุของจาคะก็มีได้เยอะแยะนีะ่ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้นะ ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้กับเราแล้วให้เพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทนนะเหตุในการให้ทานเยอะแยะญาติสาลูหิตมาบ้านเนี่ยสงการเนี่ยใครเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็เดี๋ยวญาิพี่น้องมาลวมาเยี่ยมบ้านนะเราก็ให้ข้าวให้น้ําให้ของฝากให้อะไรไปนี่ให้ทานแล้วนะนี่วางจิตถูกต้องคือละความกรณียนเป็นมนทินได้ความเป็นอริยะ ได้นิสสาระนะเกิดในชั้นพรมกายิกาเห็นไหมอ่าเพราะสังโยชน์ตัวนี้มันหมดนะสมาธิไม่พูดถึงนะพระสูตรไม่พูดถึงนะแต่ต้องรู้ละต้องเคยได้ฟังบ้างเพราะถ้าไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้สดับจะไม่รู้นิสสาระ,ะประเด็นนี้ เราลองดูแล้วกันเราให้ทานมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยถ้าไม่เคยได้สดับในพระสูตรนี้เนี่ยยมวางจิตไม่ถูกหรอกเนะเราจะไปวางจิตในแบบปุถุชนทั่วไปคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรหรือคิดว่าทําตามฤาษีที่ทํามาในครั้งก่อนหรือคิดว่าทําไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณัสใจทิฏฐิความเห็นเหล่านี้ความคิดเหล่านี้ในการให้ทานผิดหมดผิดหมดเพราะอะไรเพราะโยมยังต้องเป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวัฏนรกกําเนจชานเปรยพิัย ซึ่งปุริชนจะคล้อยไปในทางคิดแบบนี้หมดแน่นอนเพราะคนที่จะรู้อุบายเครื่องออกไปพ้นในการเข้ามรรคผลนิพพานได้นั้นมีพระพุทธเจ้าผู้เดียวดังนั้นจึงไม่น่าสงสัยว่าทำไมเราจึงไม่รู้สึกว่าไม่เคยมีใครสอนเราเลยว่าการให้ทานแล้วหลุดพ้นได้เนี่ยมันเป็นยังไงเพราะประเด็นนี้รู้เฉพาะพระพุทธเจ้า ว่ามันคือนิสรณะ,ะอุบายเครื่องออกไปพ้น <c oughs> ในแง่มุมของจา้ะคารให้ทาน <c oughs> ดังนั้นการให้ทานที่จะหลุดพ้นได้คือเป็นผู้มีใจปราศจากความประหนี่เป็นมนทินนะ <c oughs> มีฝ่ามือนชุ่มนะ <c oughs> เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน <c oughs> หรือให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นี่แงมุมของการละความตนีหรือรวมเรียกว่าเป็นการให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตซึ่งจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกาขณะที่เป็นพรหมกายิกานั้นนะเราก็ยังไม่ได้อริยะหรอกแต่กำลังจะได้ละใช้เวลาอีกหนึ่งกับนะ ต้องตายจากพรหมกายิกาคือสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินส้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้วผู้นั้นจะเป็นอนาคามีคือพลากแล้วจากเครื่องผูกในกรนม <c oughs> เมื่อเป็นอนาคามีดังนั้นพรหมกายิกาพวกนี้ก็ไปเกิดในอวิหาตปาสุทธาสุทธเสียกนิฐาตามกำลังอินทรียแล้ว <c oughs> ได้หมด นะตามกำลังอินทรีย์เนี่ยเป็นลักษณะของการเห็นแผ่นที่นะทีนี้เราก็มาเทียบกับตัวเราสิว่าตัวเราเนี่ยได้คุณสมบัติอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะทานก็ไม่ให้จำก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ทำ อะไรเดียทางรอดนะ,ะพระองค์บอกว่าให้ฟังคำตถาคตหนึ่งเนื่องนะให้กระทำกิจนึ่งด้วยการฟังกระทำกิจนึ่งด้วยความเป็นผูสูดแทงตลอดอย่างนี้ด้วยทิฏฐินะทางออกอีกทางของเราก็คือฟังคำผู้เจ้าบ่อย แล้วกระทากิจนี่ด้วยความเป็นภูสูตรนะสิ่งหนึ่งคือการสัจชายะยมยังจำไม่ได้ยมก็ท่องไปเรื่อยๆเนี่ยท่องปฏิจจสมาติไปเรื่อยๆท่องมันไปเรื่อยๆนะแล้วกระทากิจนีด้วยการฟังฟังคำาสถาคตบ่อยๆแล้วก็ท่องเรื่อยๆนะแล้วก็พยายามทําความเข้าใจนะ ทำความเข้าใจอันนี้ต้องเพิ่มอีกสองอันนะอันนี้เป็นมุมด้านปัญญาทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่โอเคปัญญายมต้องโอเคนิดหนึง่งนั่นคือยมต้องเข้าใจแจ่มแจ้งจนกระทั่งถึงการหลุดพ้นว่าอ๋อมันหลุดยังไงวิญญาณไม่ไปตั้งวิญญาณออกมาพบใหม่ไม่เกิดขึ้นเข้าใจ และได้สมาธิบ้างเล็กน้อยอืมไม่ต้องเยอะอืมพวกเนี้ยไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมคติคือข้างหน้าที่พระองค์ยกตัวอย่างให้คือสากาธาคามีแต่นั้นแย่ที่สุดก็คือได้สากาธาคามีเราก็กลับไปเกิดเป็นเทวดากรรมภพอีกคราวเดียวแล้วก็จะปรินิพพาน ก็ถือว่าดีอยู่นะอ่าทีนี้มีอย่างอื่นไหมถ้าไม่ได้หมดเลยนี่ก็อ่ะมอบตำแหน่งปุดุชนให้ไปะนะคงต้องยังคงเป็นปุรุชนอยู่เหมือนเดิมนะซึ่งความเป็นปุรุชนเนี่ยอผลวิบากที่จะได้ก็คือไม่พ้นนรกกับเนเดนชานเปรยพิไซนะ อันนี้ได้แน่นอน <c oughs> <c oughs> พระศาสดาจึงตัดว่าสังสารวัฏนี่น่ากลัวเพราะดูแล้วเนี่ยมนุษย์ก็ได้ยากเทวเทวดาก็ยากคติที่ได้ง่ายเลยเนี่ยนรกกับเนรสารปลิวิสัยไม่อยากได้ก็ได้นะสามคตินี้ได้ง่ายง่ายมาก ได้แล้วได้บ่อยด้วยนะเพราะสันนลกเนี่ยตายแล้วจะเกิดซ้ําแล้วก็เกิดในเปลตวิสัยเกิดในเดรัจฉานซ้ําอีกเกิดซ้ําเนี่ยปรยมาณมากเท่ากับดินมหาปฏิปีแต่ยังดูสิมนุษย์กับเทวดาเนี่ยตายแล้วเกิดซ้ําเนี่ยแค่เศษดินปลายเล็บมนุษย์เทวดาโอกาสเกิดซ้ํายากมาก ปริมาณดินทั้งโลกเนี่ยสมมติสัตตานังมีเท่ากับผืนดินทั้งโลกเนี่ยสัตตานังที่จะมาเกิดซ้ําในมนุษย์เกิดซ้ําในเทวดาเหลือแค่เศษดินที่ปลายเล็บสัตตานังที่เหลือลงนรกกับเนริชานเปลววิสัยเราลองเทียบเปอร์เซ็นต์ดูนะแต่สัตตานังที่ไปเกิดในนรกกับเนริชานเปลววิสัยสามกติข้างล่างเนี่ย แล้วเนี่ยเกิดซ้ําเท่ากับดินมหาปฐพีหลุดมาเป็นมนุษย์กับเทวดาเท่ากับเศษดินปลายเลย็บก็เท่ากับว่าการเดินทางท่องเที่ยวในสังสารของสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยเกิดในสามกติข้างล่างเนี่ยมากเหลือเกินจริงไหมเพราะเวลายมอยู่ข้างล่างเนี่ยตายแล้วดันเกิดซ้ำอีกอ่ะเท่าดินมหาปฐพีแต่เวลาหลุดมาข้างบนนี่าจะได้ซ้ำโอ้ยซ้ำเท่ากับเศษดินปลายเลย็บ นะดันล่วงลงข้างล่างเขากาดินมาปฏพีถ้ากาการเว,วตายเกิดเนี่ยคติห้าเนี่ยเราวนอยู่ข้างล่างซะมากกว่านี่คือการที่ทาไมพู้เจ้าบอกสั่งสวัรดิ์น่ากลัวเราได้ความบันเทิงแค่นิดเดียวของสั่งสวัสมนุษย์ร้อยปีตายแล้วเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวพวกเราจะตายกันหมดแล้วแล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีน่นพระพุทธเจ้าองหน้าเกิด ระหว่างนี้ก็รับไปเลยนรกกับเนรชานเปรวิสัยวนมันอยู่นั่นน่ะเนี่ยนี่คือความน่ากลัวของสังขารพอโชคดีเป็นมนุษย์อาจจะโชคดีหลุดไปเป็นเทวดาหน่อยใช่ไหมก็แป๊บหนึ่งพอแป๊บหนึ่งตายจากเทวดาลงข้างล่างอีกแล้วเนี่แล้วก็วนอยู่กับข้างล่างไปเรื่อยๆหลุดมาจากการตายครั้งหนึ่งของพวกอยู่ข้างล่างเนี่ยคือเศษดินไปล้วที่จะหลุดขึ้นมา เป็นมนุษย์แล้วก็เทวดาสรุปแล้วโดยรวมเนี่ยการท่องเที่ยวในสังสารเนี่ยเราเที่ยวสามคติข้างล่างมากกว่าสองคติข้างบนนะก็มาวิเคราะห์แล้วก็อย่างพระศาสดาบอกสังสารเนี่ยน่ากลัวมากกว่าหน้าอยู่นะน่ากลัวมากอยากจะเห็นดึงความสอนรับกันเลยว่าเออ ทำไมทำไมพระองค์บอกว่าสังสารนี้น่ากลัวทีนี้ใครยังอยากท่องเที่ยวในสังสารอีกบ้างล่ะแต่ก่อนเราไม่เคยฟังพระสูตรเนี่ยสมัยอาตมายังเรียนหนังสืออาตมาอยากเกิดนะ ืมใครบอกไม่เกิดนิพพานเฮ้ยนิพพานไม่เกิดก็หมดท่าเลยสิอืมมันต้องเกิดสิเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเนาะเราคิดว่าเราจะได้เกิดที่ดีตลอดเนี่ยคิดว่าจะได้มนุษย์ได้เทวดาซึ่งโอ้ยากมากแล้วเราไม่รู้ว่าสัสตว์ตายแล้วนะ่ะมันลงนรกกับเนเดชานเปลวิสัยเสียส่วนมากเก้าสิบเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์เลยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเลยนี พูดมาถึงเวลานี้แล้วใครไม่อยากได้นิพพานบ้างเพราะเวลาอรตมามาตั้งวัดที่นี่แรกๆเนี่ยจะมีคนถามมาตมาว่าเอานิพพานไปทำอะไรอือตมาก็เลยถามว่าน่ะแล้วในสังสนเนี้โยมอยากได้อะไรล่ะนี่ สิงไม่อยากได้นิพพานเนี่ยแล้วสิ่งที่อยากได้มันอยู่กับเราถาวรไหม,มถ้ามันอยู่ถาวรผู้เจ้าก็เอาถ้าประสาทสามหลังนั่นอยู่กับท่านไปตลอดการไม่มีวันแตกทำลายท่านก็คงเอานแต่มันต้องแตกทำลายถ้าความเป็นมหาบุรุษลักษณะมหาบุรุษได้ไปตลอดไม่มีวันแตกทำลายอ่ะก็น่าเป็นนะอืม แต่มันไม่มีไงสังสรารที่ถาวรมันไม่มีมันเกิดดับเกิดดับตลอด <c oughs> นี่แหละนี่แหละปัญหาของการที่ต้องได้นิพพานต้องได้มรรคผลนิพพานนะต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยซึ่งถ้าเราไม่ไม่รอบรู้พระสูตรต่างๆเนี่ยเราจะมองไม่ออกว่าเราเอานิพพานไปทำอะไร ทำไมมันจะต้องนิพพานด้วยผมอยู่อย่างนี้มันก็สบายดีแล้วมีกินมีใช้มีเงินทองมีที่หลับที่นอนจะไปไหนก็ไปได้ทําไมผมจะต้องเอานิพพานด้วยนะมันเป็นข้อสงสัยของปุถุชนทั่วไปนะอืมแล้วเขาก็คิดเอาเองปรุงแต่งเอาเองว่าเฮ้ยฉันทําดีแล้วให้ทานฉันก็เยอะกระถินผ้าป่าฉันก็เยอะใส่บาฉันก็ทําตลอดเลยนะสบายแล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้ว คิดว่าความดีแค่นี้จะรอด <c oughs> คิดเองนะไม่อาศัยองค์ความรู้ของพระาศาสดาเนี่ยจอดเลยก็ยังดำรงความเป็นบุริชนโอเคกตินพระป่าทำเยอะทำบุญตักบาสายอะไรเยอะเลยทำบุญให้ทานเยอะแยะไปหมดเลยยมถวายทานเป็นอติเลกแล้วยังบอกดิฉันก็รักษาศีลน,นะเนี่ยอืมโอเครักษาศีลเป็นอติเลก แต่ภาวนาไหมไม่ภาวนาทําความเข้าใจในเรื่องภาวนาไหมไม่เอาไปเลยเทวดากรรมภพก็อบอกไม่ดีเหรอเทวดากรรมภพอือยากได้มานานแล้วเนี่ยดาวดึงยามาดุสิกนิม,มานนลดีเนี่ยนี่รู้ไม่จบอีกนะเนี่ยรู้ไม่จบใช่ไหมอ้าวให้ไปเลยดาวดึงให้เป็นเท้าสากะด้วยนะเป็นจอมแห่งเทวดาเลยแต่เวลาเท้าสากะตายไปไหน นรกกัาเนศิชานเปลวิสัยพวกนี้ฟังไม่จบนะปิดวิยุก่อนพอดีถ้าสมัยนี้ก็ปิดแอปก่อนนะ ه, ฟังไม่จบนะก็เลยคิดว่าโอโหเป็นเท้าสักกะถาวรเนานะเท้าสักกะตายเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกก็ไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกัาเนศิชานเปลววิสัย <c oughs> งานเข้าเท้าสักกะอีกแล้ว <c oughs> ใช่ไหม เอ <c oughs> เนี่ยพระสัสดาเนี่ยพยากรจนจบนะพอเราฟังอย่างนี้แล้วโอ้โไม่อยากได้เลยเทวดาไม่อยากได้มนุษย์ไม่อยากได้เทวดาไม่อยากได้การเกิดไม่อยากได้ในสังสารัทั้งหลาย ดังนั้นคนที่หวังนิพพานคือคนที่หวังสิ่งที่ถาวรสิ่งที่เที่ยงแท้พรงค์จึงเรียกสิ่งนั้นว่าอมาตะความไม่ตายนะดังนั้นเป็นความหวังที่ถูกแล้วเป็นความหวังที่ถูกแล้วสําหรับมนุษย์ที่เกิดมาเพราะท่านทั้งหลายมีทรัพย์ประจําตัวคือโลกุตรลรัพย์คือนิพพานนั่นเองนะพวกเราทุกคนเนี่ยมีรั์ประจําตัวของเรานะ เข้าให้ถึงทรัพย์อันนี้ทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ยพระผู้มีพระภาคโลกุตระรัพย์นะ,นะถ้าเราเข้าถึงเนี่ยคือความไม่ตายเพราะสัตตานังเนี่ยมันเข้ามาหลงยึดขนันหานั้นสัตตานังไม่ใช่ขันหาเรากําลังเข้าใจผิดกําลังเข้าใจผิดคิดว่าขันห้าเป็นเรา <c oughs> คิดว่าลูกเป็นเราเวทนาเป็นเราสัญญาเป็นเราสังขารเป็นเรา วิญญาณเป็นเรานี่เข้าใจผิดหมดเลยนะตราบใดที่มนุษย์ผู้นั้นเนี่ยยังถอนความเข้าใจผิดตรงนี้ไม่ได้เนี่ยพระองค์จะเรียกคนคนนั้นว่าเป็นคนมืดคนบอดเป็นคนบอดไร้จกักขูดังนั้นการที่พระองค์เนี่ยตรัสบ,บอกสมณพาราหมณ์ทั้งหลายเหล่าอื่นเนี่ยเป็นคนบอดไร้จกักขูเนี่ยท่านพูดเรื่องจริงท่านพูดความจริง ท่านไม่ได้ไปดูถูกนั่นคือมนุษย์ทั้งโลกเนะี่ยทั่วโลกธาท่านเนี่ยเป็นคนบอดไร้ไจักขู่ไม่รู้หรอกหนทางไปสู่นิพพานนะ,นะถ้าไม่มีการปรากฏขึ้นของตถาคตอรันตสัมมาสัมพุทธะสมนาัพานทั้งหลายหรือพวกเราทั้งหลายก็ยังเป็นคนบอดไร้ไจักขู่ไปเรื่อยๆนะก็เวียนว่ายตายเกิดไปได้พรมได้เทวดาได้ไหมได้ แต่ตายจากพรมตายจากเกวดาก็ไปนระกกันในฌานเปลววิสัยต่อนะสุขบ้างทุกบ้างในสังสารเนี่ยสลับกันมากันไปอย่างเงี้ยออกมาไม่ได้นะออกมาไม่ได้สักทีดังนั้นให้หวังนิพพานนะหวังนิพพานและนิพพานไม่ไกลเกินเอื้อม <c oughs> พระองค์บอกให้แม้แต่เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงนะบ่วงเนี่ยคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพวกนี้ยังติดบ่วงอยู่แต่ไม่นอนจมบ่วงพอในพรานเข้ามาปุ๊บจะกระตุกบ่วงให้เนื้อนี้กระโดดพรบออกไปได้นะพวกนี้รู้อะไรพวกนี้รู้นิสสระนะนิสสระอย่างหนึ่งก็คือละนันที โยมมาวันนี้โยมจำไปคำเดียวละนันทิจบนะรูนะ้นิสราณะ,ะ,แ,ละแล้วเราก็ไปจมบ่วงต่อนะออกจากสลาก็ไปไปจมบ่วงก็ไปจมกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่ารักใคร่น่าปราะทนาน่าพอใจใช่ไหมแต่เวลานายพานจะกระตุกบ่วงดูดีๆนะอย่าให้มันติดขาเราไว้ได้นะโดดออกมาให้ทันนะ รู้นิสรณะนะแต่ละนามที่เนี่ยตัวกระโดดออกมาทันเลยเนี่ยนะเพราะมันเร็วมากนะพอรู้อารมณ์ปุ๊บทิ้งทิ้งปุ๊บเนี่ยกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเลยนะอืมรู้ลมหายใจทันทีนะนิสสรณะนะ ดูแล้วพระศาสดาเนี่ยทรงเมตตามากเนาะคือเกิดมาเพื่อเพ <_ C os> ื่อพาสัตว์ให้หลุดพ้นจริงๆ <_ C os> ซึ่งเท่ากับว่าท่านเนี่ยมองมองสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเหมือนเหมือนญาติท่านหมดเลยอ่ะนะ <_ C os> คือเหมือนพ่อมองลูกเลย <_ C os> แล้วก็เห็นอินทรีย์ของลูกที่มันแตกต่างกัน <_ C os> โอ้ยลูกคนนี้มันดื้อเนี่ยมันเป็นนักเลงหัวไม้แต่ก็สงสารรักลูกนะ เป็นนักเรียนหัวไม้มันก็ยังรักมันนะ,นะไอ้ลูกนี่ขี้เกียจนะสอบตกตลอดก็ยังรักมันนะเนี่ยอ่าไอ้คนนี้ขยันนะั่นเรียนเอตลอดนะนออก็เอ็นดูมันหมดน่ะนีะ่ยสาวสารทั้งหลายเนี่ยเอาเจ้าถึงว่ารู้หนทางไหนเนี่ยนะว่ามันจะหลุดพ้นได้บอกหมดเลยบอกเกี่ยงเลยนะลูกคนนี้มันจะดีมันจะเร็วมันจะอะไรต่ออะไระบอกหมด นะช่วยหมดนะนะถ้าไม่หลุดไปอนันตเิียกรรมเนี่ยนะรอดได้นะถ้าหลุดไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าอาราหารันทำพระเจ้าให้หอดเลือดทำสงฆ์แตกแยกอันนี้ช่วยไม่ได้รอไปเกิดใหม่ก่อนนะอ่าั้นะนะในชาตินั้นปิดมรรคผล ดังนั้นดูแล้วพระศาสดาเนี่ยเกิดมาเพื่อขนหมูสัตว์ไปเลยท่านมองเหมือนเหมือนพวกเราทั้งหลายเป็นเครือญาติท่านเลยละ่ะท่านจิงบอกว่าถ้าใครเนี่ยศรัทธาท่านอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวอันสมณะพราหม์เทพมารพรหรือใครในโลกเนี่ยชักจูงออกไปไม่ได้เนี่ยผู้นั้นเนี่ยนะคือบุตรคือโอรส อันเกิดแต่พระโอษของพระผู้มีพระภาคเกิดโดยทรรมเนรมิตโดยทรรมเป็นทายาทโดยทนรรถ้าเราเนี่ยมีศรัทธาเลื่อมใสยอย่างลงมั่นในพระศาสดาเนี่ยอรันตสัมมาสัมพุทธ,ธาเนี่ยนั่นคือเราเป็นบุตรพระองค์ละเราเป็นผู้เชื่อฟังถ้อยคําของพระองค์การหลุดพ้นมีได้แน่นอนนะไม่ยากเกินวิสัยมนุษย์นะพระองค์ <c oughs> <c oughs> ได้ตรัสไว้แล้วว่ารรมะคก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสสดานะ